สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเป็นคำจำกัดความ สาม คำนะครับ ก็คือคำว่างานก่อสร้าง นะครับ และก็คำว่าอาคาร และคำว่าสาธารณูปโภคนะครับ ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยเขาหมายความว่าอย่างไรนะครับ คำแรกเนี่ยนะครับ ก็คือคำว่างานก่อสร้าง คำว่างานก่อสร้างตามพระราชบัญญัตินี้ก็หมายความว่า งานก่อสร้างอาคาร งานก่อสร้างสาธารณูปโภค หรือสิ่งปลูกสร้างอื่นใด และการซ่อมแซม ต่อเติม ปรับปรุง หรือ เอ่อ รื้อถอน หรือการกระทำอื่นที่มีลักษณะ ทำนองเดียวกัน ต่ออาคารสาธารณูปโภค หรือสิ่งปลูกสร้างดังกล่าว รวมทั้งงานบริการที่รวมอยู่ในงานก่อสร้างนั้นด้วยนะครับ แต่ว่ามูลค่าของงานบริการจะต้องไม่สูงกว่ามูลค่าของงานก่อสร้างนั้น นะครับ นี่คือ ความหมายของของคำว่างานก่อสร้างนะครับ ทั้งก่อสร้างอาคารสาธารณูปโภค รวมถึงการซ่อมแซมต่อเติมปรับปรุงรื้อถอนด้วยนะครับ ต่อมาคำว่าอาคารนะครับ อาคารเนี่ยก็หมายความว่าสิ่งปลูกสร้างถาวร ที่บุคคลเนี่ยอาจเข้าอยู่หรือใช้สอยได้ เช่นอาคารที่ทำการโรงพยาบาล โรงเรียน สนามกีฬา หรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน รวมทั้งสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อประโยชน์ใช้สอยสำหรับอาคารนั้นๆด้วยนะครับ เช่นเสาธง รั้ว ท่อระบายน้ำ หอถังน้ำ ถนน ประปา ไฟฟ้า หรือสิ่งอื่นๆ ซึ่งเป็นส่วนประกอบของตัวอาคาร เช่นเครื่องปรับอากาศ ลิฟต์ หรือเครื่องเรือน นะครับ ถ้ารวมอยู่กับอาคารตรงนี้ นะครับ ก็หมายความถึงสิ่งปลูกสร้าง ก็คืออาคารนั้นด้วยนะครับ แต่ที่เน้นย้ำก็คือว่าคำว่าอาคารเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรนะครับ และก็บุคคลเนี่ยอาจจะเข้าอยู่หรือใช้สอยได้นะครับ ต่อมาคำว่าสาธารณูปโภคนะครับ ก็หมายความว่างานอันเกี่ยวกับการประปา การไฟฟ้า การสื่อสาร การโทรคมนาคม การระบายน้ำ การขนส่งทางท่อ ทางน้ำ ทางบก ทางอากาศ หรือทางราง หรือการอื่นๆ หรือการอื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งดำเนินการในระดับพื้นดิน ใต้พื้นดิน หรือเหนือพื้นดิน นะครับ นี่คือความหมายของความว่าสาธารณูปโภคนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งสามคำนี้งานก่อสร้างอาคาร และคำว่าสาธารณูปโภคนะครับ นี่คือ ความหมาย ในพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับ